นะ หนูพุกพี่น้อง อ้อ กราบสบายดีและกะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องของบ่าวพมมาอีคือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็เพิ่งหนูอีคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เอากลับมาเซอร์พร้อมเอากลับมาเซอร์กับทางมันแล้วก็มื้อนี้ค่อยก็เอา ขี้แกบนะห้ำว่าพิษโอนแล้วเอาห้ำมายายเสื้อด้านมันแล้วก็ ค่อยสิจอบยิงเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ ก็ไม่ได้ไปหาการนกการไปเลยเลยนะ จอบ ยิงหนูด้วยเฉพาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ไป เชอ อยู่จนดึก กะว่ามันวิออกมาแล้วยังเมื่อนะไป บดดงมันเล่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จุดหมาย นี่กะขำพอสมควรแล้วพี่น้อง สำนี้มันน่าจะออกแล้วหนูกะ ตอนนี้กะ บ่าวผมมากำลังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย <sighs> กะเป็นกำลังเจอเฮ้อบ่าวพม่า ขอกำลังเจอนะกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นกำลังใจให้บ่าวพม่าแน่ เพราะว่า เยอะเอาลงอยู่คลิปนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากล้องมันบีแจ้งนี่กะ กะบีเยอะถ่ายไปเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เยอะเบิ่งอันงามอันจบอันงามแล้วเนาะถ่ายลงไปแล้วก็ อันนี้เพิ่นโมสโลไปเลยอยู่ เพื่ออะไรเยอะเบิ่ง นี่แหละคอยยังบีคอยเอาคลิปลงนะ ก็มันนี้ก็เอา มาบอกเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ หู เฮ้อหูจักนะ สาเหตุที่ไม่ได้เอาคลิปลงกะแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากล้องโม่เอาลงไปกะ มันไปขึ้นไปเลยคนกะบิเยอะเบิ่งแล้วมันโม่สโลอยู่ แต่อันนี้ก็ค่อยกะ เฮิงๆค่อยกะเอาลงเท่านึงนะ ไม่ได้ปะนะค่อยกะ ก็ยังเฮ็ดอีกคือเก่าแหละ แต่ว่าห่างแน่เพราะว่าหาเงินอยู่พี่น้องเอ้ย หาเงินซื้อ หน่วยใหม่อยู่หน่วย ละ ล้านปลายนี่ก็เอา ซ้ำมันได้ เนาะพี่น้อง นี่ค่อยว่าน้ามันมันน่าจะไม่ มีอยู่แล้วนะโอ้ยพี่เหลือก็จะว่าไทยก็เดี๋ยวนี้ก็ น่าจะไม่อยู่แล้ว <laughs> ขนาดคนเฮา นี่ ค่อยว่ามันน่าจะอยู่หูนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็หูนี่ นี่ ขี้มันก็คืนนี้แล้วนี่ ขี้มันนี่ แล้วก็ตัวนี้คอยเบิ่งเยอะคือๆแน่ตัวนี้เด้ตัวนี้ก็คือแน่มีแต่คือคู่อันหาจังมันอยู่หูเลอะเทเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ตัวนี้ก็คือคือเอ้ามานี่เสียบีคือเพื่อเล่นนี่ก็ขออนุญาตหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วเฮายังว่างหำเซอนี่ก็แม่นหูมันไปตั้งรักอยู่บ่เลอดีเด้ทางมันมาพีเด้พี่น้องเอ้ยคอยกระเสือกลับนำมาบนนี้กันเสือในนี้พี่น้องเสือตันทางมันแล้วก็เฮาก็เอาขี้ดินถมกลับไว้แต่ก็เฮาก็เอาห้ำปกเทิงมันไว้อีกบาดนี้เพื่อมันกึ่นห้ำมาเอาขี้ดินไปถมก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งสูตรคอยเฮ็ดมันละได้บ่เสือกลับนะถ้ามันได้ผลก็เอาไปลองและเนาะพี่น้องมีเฮอมันขึ้นกลับไหมนะพี่น้องโหยโหยตามขอบกลับนี่แล้วก็โหยถมกลับเลยนะพี่น้องจนเยอะเห็นกลับพุ่นนะแล้วละพี่น้อยเอาห้ำห้อยเลยบัดนี้ห้ำห้อยแล้วก็เฮ็ดปกไว้คือเก่ามันนั่นแหละโอเคเออมันทึบๆอีกคือเก่ามันเรียบร้อยสำนึกอะเนาะพี่น้องแล้วละสำนึกอะอืมถ้าลุ้นน้ำเดียวว่าสูตรนี้มันละได้ผลบ่พี่น้องค่อยกลับไปเพิ่งอยู่แต่พุ่นละไปบ่นี้ไปเพิ่งทางพุ่นเสือกลับป้าไว้ถ้าเพิ่งน้ำเดียวพี่น้องว่ามันละอ้อบ่ไปเลยบาทนี่เตรียมโตฟังนะพ่อแม่พี่น้องเสียงหนูห้องเสียงหนูห้องตัวน่ะตัวน่ะตัวน่ะไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนโอ้มันตัวนึงเลยพี่น้องนี่นะหนูพุกพี่น้องโอ้มาเลยมาเลยนี่ ตัวมันใหญ่เลยพี่น้องตัวมันใหญ่เลยโอ้พี่น้องโอเคแล้วได้ตัวนึงแล้วพี่น้องแบตโทรศัพท์กับมืดก่อนละอย่ามืดแล้วแบตโทรศัพท์เลยหนูก็ได้ตัวนึงแล้วพี่น้องนี่หนูหนูพุกพี่น้องคอยกะเพราอีกก่อนนะเพราะว่าเห็นหลายตัวอยู่ได้พี่น้องเลยถ้าติดตามรับชมไปบ่ไปพร้อมเดียวเลยพี่น้องมาเลยพี่น้องมาเลยรู้มันนะพี่น้องรู้มันเมื่อก่อนพี่น้องไอ้ปะเนี่ยได้ตัวเดียวนะหนูกะหลายโตอยู่แต่ว่ายิงไปถือพี่น้องเอ้ยกระทุนมีสิ้นไปเลยค่อยกะแต่ว่าลื่นไม่ได้นะกลับค่อยกระเสือป้าไว้เมื่อเช้าจังมายามมันหนูป้าตัวโคตรลายเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ก็เมื่อเช้าตื่นลงมาเมื่อเช้านี่เฮ็ดอันนั้นแหละเฮ็ดโมงเชอแหละเฮ็ดแหวยางสติ๊กนะหลายกระดอนี่หนูเป็นสี่ห้าโตพี่น้องก็เห็นนะหาได้ตัวเดียวนึงมีท่านได้ตายอยู่พี่น้อง <laughs> นี่นะพี่น้องเอากระทุนยิงเอายิงถือโหเพิ่นมีท่านได้ตายนี่หนูท้องขาวนะหนูพุกลูกมันได้พี่น้องเลยก็ถือว่าโอเคละสำนี้ก็เนาะพี่น้อง <laughs> ลื่นไปไม่ได้เลยลื่นคือมือนะเพราะว่าใจฮ้อนโพดมานะพัดหนูมันดึกดึกมันยังออกนะ <laughs> ค่อยพัดไปหายิงนกก่อนไปหายิงนกกะได้ตัวเดียวนึงแล้วนกกะหนูนี่กะรู้มันรู้มันกะรู้มันตะโหปีพอดีพี่น้องไอ้เบิ่งนี่โตมันใหญ่เลยนะสำแขนนี่แหละ <laughs> มานมานเลยพี่น้องแต่มื้ออื่นนี่ค่อยสิเฮ็ดแฮวอย่างสติ๊กนะก็สิเฮ็ดคลิปถ่ายลงเฮ้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำดอก <laughs> วิธีเฮ็ดกะหลายๆบ่อนกะหลายๆคนกะน่าจะเคยเห็นและกะน่าจะเคยเฮ็ดเนาะตัวที่คอยแฮวตัวที่คอยจะเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ <laughs> หนูพุก <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่เคยไม่เคยการแบบนี้ได้จักเถอะนะ บัดไปเที่ยวนี้ผัดได้เลย ถ้า มันมีเฮาหูก่อนละได้สองโตพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ผัดมันเฮาหูก่อนนะโตหนึ่งนะ ยิงไปพอดีลิบเฮาหูเลย ข้าแต่ปะซะจิจิ้วแล้วนี่ <laughs> มันไม่ทันได้ตายเลยพี่น้อง ช่วงคนยิงนะพ่อตะเมา แล่นทำไปคุ้มเอากะเกิดบิจทันมาแล้วเนี่ย มาแล้วพี่น้อง อ่านกัน ตัวเดียวหนึ่ง เป็นตะเลงอยู่ได้เนาะพี่น้อง ถ้ามีอันเฮอมันนี่ เป็นตะเลงไว้อยู่นี่ พอแต่มันเมานะ ตื่นลงมาแล้วก็ เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยจี้หนูเมื่อคืนนี้ละ ประการกะได้ตัวเดียวหนึ่ง ยิงกระทุนมีแม่นไปเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ายิงกระทุนแม่นนี่ได้สี่ห้าโตแล้วหนูกะ มีโตใหญ่ใหญ่มันได้หนูพี่น้องเอ้ยหนูพุก ถ้าแมลงพี่น้องเอ้ย แมลงค่อยไปเซอ กับดักมันอี ไปเพิกอีเอาห้ำไปกองให้เซอพร้อมบัดนี้ มันรู้จักจังหวะมันมาแน่ จี้แล้วแล้วก็มาใส่พี่น้อง โคเอานะโคเสิร์ฟพัง ข้างขึ้นนี้ โคหนูก็ได้ชุกเลยพี่น้องเอ้ยโคหนูมีน้ำ โอเค มาบัดนี้กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง โอ้ตัวมันใหญ่เลยนะ อ๋อ ชิมมาก่อน
โอ้ย ยังแม่นดนตรีนะ
อือหือ
เมื่อก่อนนี่ เอ้า ฉันว่าบอไปนะ
ครับ
ขอบใจเด้อ โดยดู เอาเอามาบุก
อาหารมื้อเช้าก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมามามากินข้าวเช้า
เออเชื่อ
มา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 พี่น้องมานี่กินข้าวเช้า โคหนูกับจ้ำแจ่วได้นี่ อื้อหือ
พอดีป่ะเจน
กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนไม่ได้เฮ็ดฟรีเลยพี่น้องมื้อนี้ก็ มีเวะอยู่บ้านนะ มี เขาเฮ็ด แล้วก็สู้เนาะไปสู้ อยู่ในบ้านนี่แหละ แม่ตะวันเพิ่นก็ไปเกาะห่อข้าวต้มขนมของเขา ค่อยกะเอาสาวไทยน้อยเพิ่น เดี๋ยวมื้อแลง พบพ้อเดี๋ยวใหม่อีพี่น้องเอ้ย ค่อยว่ากันใหม่นะกับ ไปเพิ่งหนูอีกคือเก่าแหละ ก็ถ้าลุ้น ในคลิปหน้าพี่น้องว่ามันละได้จักโต